เอาละค่ะ สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับ Blue Channel เดี๋ยวเราก็จะ มาเล่นเกมนี้เหมือนเดิมเลย เราก็จะมาเล่นกัน มีใครบอกบาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราไปเป็น เชฟเหมือนเพื่อนกัน อะไรเนี่ยทุกคน ปานุนอยู่ไหนอะ ไป
เกมอื่นแล้ว
อู้หู มีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย อะไรใครโอ้ my god อะไร ว้าวทุกคน เกิดอะไรขึ้นนี่เราเป็นพี่นิวตัวปลอมนะ คลอน เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันเลยนะ เราไม่เป็นพี่นิวกันอีกแล้ว เราดูกันเถอะ นี่คืออะไร เดี๋ยวเราก็จะไป เลือกเสื้อผ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราเอาเสื้อนี้แหละ ก็ไม่เปลี่ยนกางเกงด้วยนะ จะได้เหมือนพี่นิวไง เหมือนพี่นิวตัวจริง พี่นิวชอบสีฟ้าใช่ไหม เราก็จะหลอกว่าเป็นพี่นิวตัวจริงใช่ไหม เฮ้ย ภาษาไทยอยู่นี่ เอาล่ะ พี่นิวชอบสีฟ้าก็จะต้องแต่งเป็นอะไรที่เป็นฟ้าๆหน่อยนะ นี่ไงอันนี้ นี่ไงเป็นไงเหมือนพี่นิวเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ทรงผมพี่นิวเขาก็ชอบสีฟ้า เราก็จะต้องพิมพ์ว่าอะไรล่ะ ถ้าทรงผมนี้มันก็ดีอยู่เหมือนกันน่ะ ทุกคนนะทำอะไรดี ต้องพิมพ์ว่าอะไรมันถึงจะเจอทรงผมพี่นิวอ่ะ เขาเจอทรงผมพี่นิวได้ยังไงเลยไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ เราจะแต่งเป็นพี่นิวให้เหมือนที่สุดเลยนะทุกคน ช่วยพี่ด้วยนะ ไม่เอากรีนสิ ทำไมมันมีสีเขียว ดูสิทุกคน ทรงผมมันจะหายากไปถึงไหน ถ้าเจอทรงผมพี่นิวจริงๆนั้นเนี่ยทุกคนต้อง ตกใจแน่เลยว่าในเกมนี้มีทรงผมพี่นิวได้ด้วย ก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วมันล่ะมันคือเกมโรบอกอะ เราจะไปดูกันนะ เราจะหาจนกว่าจะหาเจอ ทรงผมของพี่นิว เอาล่ะทุกคน พี่ว่า นี่อันนี้ดีกว่า ไปแล้วผมนี้สวยมากเลย พี่ก็ชอบนะไม่ชอบไม่ชอบนะ เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์เป็นสีฟ้าเช่นเดิมเพราะว่า พี่นิวเขาชอบสีฟ้ามากเลยเราต้องลองเอาให้เหมือนนะ ยังไงแบบนี้เหมือนยัง เอาล่ะทุกคน ผมมีของได้ไง อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือ จะเป็นประมาณนี้ อีกแล้วมันมีอันนี้ขึ้นมาบังตอนทำเสร็จตลอดเลย ก็จะเอาชื่อเป็นนิว2แล้วกันนะ ไม่เอาสิไม่เอานิว2จะเอาเป็นนิวอะไรดี นิวเจ๋ง เอาล่ะอันนี้เซฟกันเลยแล้วก็จะได้นี่ตัวนี้มา ก็คือตัวพี่นิวตัวใหม่ เราพบเรามาเป็นตัวนี้แล้วอะ ดูดิเหมียวช้างน่ารักมาก ดูสิทุกคน เอ๊ะ เขาคือใครอะเขาเล่นโรบักเป็นไหม นี่ไงเราเป็นพี่นิวละ มีใครรู้จักพี่นิวบ้างอะ ดูที่จะมีใครหลงคนไหม อะไรอะ ทีนี้ก็มาเป็นเรา ซีนในตอนนี้กำลัง กระโดดดึง เดี๋ยวเราจะเดินไปบนหัวเพื่อน แล้วก็จะกระโดดดิ่งลงไป อะไรอ่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นกับคนเมื่อกี้อยู่ดีๆเขาทำอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย หนีสิครับ